วันนี้แก้มีสูตรปล้นบ้านสิบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆให้ได้เล่นกันก็จะเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดเปก้าสูตรนี้ไม่ต้องใช้ฐานแคนไม่ต้องใช้เครื่องจักรก็สามารถที่จะเอาไปปล้นกันได้เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบายสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานเซตนี้ได้เลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันก็ดีเลยนะครับถ้าเราจะเข้าแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าไปพังป้อมลาวาเส้นเดียวก่อนครับเพราะว่ามันจะโจมตีค่อนข้างโหดเลยเปก้าของเราจะไม่ค่อยถูกใจนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันก็ดีเลยนะครับถ้าแก้วจะเข้าแก้วจะเข้าทางด้านนี้นะครับก็จะปล่อย ยักษ์นะครับลงไปเป็นหน้ากระดานแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปด้านขวาปล่อยเปก้าลงไปสามตัวคิงควีน แล้วก็ตามด้วยพ่อมดลงไป ปล่อยลงไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดปล่อยกระโดดลงไป เพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะเข้าไปให้ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยจะได้บ้าคลั่งครับโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็คิงจะเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวจะเจอกับป้อมอิกโบด้านซ้ายมือเราใช้มะลิทูดานครับแล้วก็ใช้กระโดดไปด้านบนเพิ่มเลือดไปหนึ่งขวดเลยนะครับที่ทางฝั่งของยักษ์แล้วก็คิงแล้วก็คิดว่าใช้แช่ไปที่ป้อมเอ็กโบแล้วก็ป้อมลาวานะครับก็น่าจะดีเลยเพียงนี้ครับเราก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับเป็นสูตรที่ง่ายจริง เราก็ปล้นมาได้เยอะเลยนะครับโอเคเปก้าอยู่ด้านซ้ายนะครับหนึ่งตัวเคลื่อนที่ไปกับยักษ์ครับก็จะไปด้วยกันยักษ์ก็จะโจมตีอาวุธใกล้ตัวเปก้าก็จะสับทุกอย่างเลยถือว่าเยี่ยมเลยครับก็จะไปด้วยกัน โอเคดูเหมือนว่าเปก้านะครับอยู่ด้านบนจะโดนอาวุธโจมตีอย่างหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทสลาเอ็กโบนะครับแล้วก็จะซิ่งแก่ลงไปนะครับแต่ว่าเรายังมีควีนควีนยังไม่ตายลงไปควีนสามารถที่จะยิงข้ามกำแพงไปโจมตีอาวุธหลายๆอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนูที่อยู่ด้านบนครับรวมไปถึงป้อมพ่อมด ที่อยู่ด้านขวานะครับก็จะพังลงไปควีนจะขึ้นไปนะครับเราก็ได้สเปกกอยมาเยอะเลยมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้มากน้อยเพียงใด ควีนนะครับทำทำสิ่งที่เธอรักนะครับก็คือการโจมตีกำแพงครับแล้วก็จะโจมตีต่อไปแก้วจะไม่ด่วนใช้ถ้าไม่ตายหายตัวนะครับเพราะว่าแก้วจะรอให้ทางฝั่งของควีนเนี่ยไปด้านบนครับแล้วก็คิดว่าถ้าตรงไหนจำเป็นเนี่ยเราถึงจะใช้ท่าไม่ตาย แกว่าจังหวะนี้นะครับเราควรที่จะใช้ท่าไม่ตายนะครับเพราะควีนจะเดินอ้อมลงมานะครับด้านล่างหรือว่าแก้วใช้เร็วเกินไปอาจจะใช่เนาะโอเคดูเหมือนว่าป้อมปืนใหญ่จะทนไม่ไหวนะครับต้องพังลงไปก่อนรวมถึงป้อมมอร์ต้าอยู่ด้านล่างด้วยนะครับควีนไม่สามารถที่จะเก็บที่เหลือได้นะครับแต่เราได้มาเยอะมากๆเลยนะครับก็ได้ทองคำและน้ำม่วงครับมาอย่างละ เจ็ดแสนครับแล้วก็ได้น้ำดำนะครับมาทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย เยอะไหมเยอะเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมหมายที่สองกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่เอาผู้กล้าไว้ด้านนอกครับไม่รู้ว่าทำไม แก้วมองว่าถ้าเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราเข้าด้านขวานะครับที่ป้อมอิฟโนน่าจะดีนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกับบ้านเดินบนจะมีปิดทางอยู่ด้านซ้ายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะยัดทหารเข้าไปได้นะครับฉะนั้นถ้าเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราเข้าด้านซ้ายมือที่ควีน อ่าเราปล่อยยักษ์ลงไปนะครับแล้วก็ปล่อย เปกาลงไปคิงควีน พ่อมดระเบิดนะครับลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับจากนั้นเราใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดละกัน ก็จะใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับแล้วก็ใช้พ่อมดลงไปให้หมดเลย โอเคจะเข้าไปนะครับเราทำการใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลย ปุ๊บแล้วก็ปล่อย ยาบ้าเพิ่มเลือดนะครับลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะแช่เข้าไปนะครับด้านใน โอเคคิงเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ป้อม X-Bow X-Bow ก็จะไม่ทำงานนะครับรวมถึงป้อมอิฟโนด้วยด้านล่างมียักษ์นะครับที่เข้าไปมองว่าน่าจะโจมตีได้นะครับคุณสามารถที่จะโจมตีบริเวณได้ด้านล่างได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ธนูนะครับก็ดีเยี่ยมเลยเราใช้กระโดดนะครับลงมาด้านล่างเพื่อที่จะให้ฐานของเรานะครับออกมาด้านขวาเพราะด้านบนครับมีพ่อมดอยู่ก็น่าจะพอไหวอยู่เนาะควีนนะครับใกล้จะตายแล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับก็อาจจะต้องทำการใช้ถ้าไม่ตายหายตัวครับถ้าคิดว่าเธอไม่ไหว โอเคหายตัวไปนะครับควีนก็จะไปด้านบนไหม โอ้ควีนเลือกที่จะยิงกำแพงครับด้านขวาครับมีเปก้าเหลืออยู่นะครับมีตัวหนึ่งที่ตายลงไปนะครับแต่อีกตัวหนึ่งเลือดเหลือเยอะเลยก็น่าจะโจมตีได้นะครับควีนไม่ไหวแล้วนะครับก็จะมองเท่งไปนะครับทำให้ด้านขวาครับมีเปก้านะครับมากับพ่อมดพ่อมดก็จะเป็นตัว support ครับคอยที่จะโจมตีสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านนอกได้นะครับเพราะว่าพ่อมดสามารถที่จะยิงข้ามกำแพงได้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับเปก้าพยายามนะครับที่จะสับกำแพงครับแล้วก็ทำสำเร็จไหมนะครับไม่สำเร็จครับเธอเดินลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะไปที่ป้อมปืนใหญ่นะครับพ่อมดก็ดีเลยครับโชคดีนะครับที่เรายังเหลือพ่อมดอยู่หนึ่งตัวนะครับสามารถที่จะคอยเก็บกวาดได้นะครับเปก้าก็จะเป็นตัวแทงให้เปก้านี่รับบทนางเอกเลยนะครับก็รับบทเป็นตัวแบกนะครับให้ให้พ่อมดเนี่ยทำการโจมตีได้แต่ดูเหมือนว่าเปก้าของแก้วนะครับจะไม่ไหวแล้วนะครับก็จะลาไปก่อนครับพ่อมดจ๋าเปก้าลาก่อนจ้าก็เรียบร้อยนะครับจบไปที่สองดาว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพอไม่มีฐานแค้นไม่มีเครื่องจักรก็ไม่ได้สามดาวเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สามกันต่อเลย มาชมหมายที่สามกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับก็อยากจะตีชมกันครับแก้วมองว่าเป็นบ้านที่สวยครับแล้วก็เออเป็นบ้านที่โอเคเลยถ้าเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราจะเข้าด้านซ้ายครับเข้าไปที่ป้อม X-Bow Inferno ครับแล้วก็ไปด้านขวาน่าจะดีนะครับแก้วมองว่าเราเข้าที่ใกล้ที่กับคิงนะครับน่าจะดีเลยส่วนควีนนะครับอัปเกรดอยู่ก็สบายใจเลยเดี๋ยวเราปล่อยทางฝั่งของ หายักษ์ลงไป โอ้ยแป๊บนึง โอเคแล้วปล่อยระเบิดนะครับลงไปตรงนี้เลย ใช้ไปก้าลงไปด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางคิงควีนปล่อยพ่อมดลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลยครับแล้วก็ใช้กระโดดลงไปหนึ่งขวดเลย ปล่อยยาบ้าลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้เร่งให้ยักษ์แล้วก็ ทางเรานะครับเข้าไปด้านใน เราจะแช่ไปด้านขวานะครับที่ป้อมโครด้านขวาแช่ให้โดนป้อมเทสลาด้วยนะครับก็จะดีเยี่ยมเลยเราใช้กระโดดนะครับลงไปทางด้าน ด้านนี้ละกันเพราะแก้วมองว่าด้านล่างมีป้อมปืนใหญ่คู่นะครับก็น่ากลัวเหมือนกันใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับยักษ์แล้วก็ทางฝั่งของคิงด้วยนะครับก็จะดีเยี่ยมเลยนะครับด้านล่างมีเปก้าครับที่มากับพ่อมดครับถือว่าเจ๋งเลยนะครับด้านบนเปก้ามาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีพ่อมดโจมตีเข้าไปที่ป้อมธนูครับหมายนี้น่าจะได้สามดาวนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเจอบ้านไม่ยากนะครับหรือว่าอ่าเป็นบ้านที่ไม่มีถังแคนก็อาจจะได้สามดาวนะครับแต่ว่าถ้าบางบ้านเจอบ้านที่กันมาดีนะครับแล้วก็มีถังแคนครับสามดาวอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราครับไม่มีถังแคนไม่มีเครื่องจักรครับก็จะเล่นยากหน่อยเนาะท่านผู้ชมขอได้ครับแก้วก็แนะนำให้ขอเป็นปลาหินแล้วก็เครื่องยิงเดือดร้อนครับแล้วก็ยาแช่ก็จะช่วยให้ผู้ชมนะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะโอเควันนี้ก็มาฝากกันแล้วนะครับกับสูตรปล้นบ้านสิบง่ายๆนะครับง่ายไหมเห็นแก้วเล่นแล้วง่ายเนาะก็สบายนะครับสามารถที่จะเอามาใช้ปล้นได้ดีเลยยังไงถ้าใช้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกลับมากดไลค์ให้แก้วด้วยนะครับแล้วก็ใช้ดีไม่ดีไงก็กลับมาคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็ชมท่านใดนะครับที่ดูคลิปแก้วนะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอยากจะสนับสนุนช่องแก้วกล้านะครับสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้าไปในร้านค้านะครับแล้วก็ ในร้านค้าก็จะมีแพ็กเกจมาขายนะครับก็เป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับจะเติมแพ็กเกจเติมเพชรหรือว่าเติมบัตรทองคำนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้นะครับเพียงคุณผู้ชมกดปุ่มที่ตัว C ได้ขวามือบนใกล้ๆกับปุ่มกากบาทสีแดงครับแล้วก็กรอกรหัสแก้วกล้านะครับจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับกรณีแก้วจะพิมพ์ใหญ่เนาะ K L A W K L A แก้วกล้า ก็จะเป็นรหัสแก้วกล้านะครับหรือว่าโค้ดแก้วกล้านั่นเองจากนั้นก็ปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็ส่งรหัสเวลาที่คุณผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้านะครับแล้วก็ทำการเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมผู้ชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้ครับมาพัฒนาช่องดีขึ้นไปรวมถึงนำมาแจกด้วยครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจริงๆวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ